สวัสดีค่ะ พบกับน้องอายในรายการ HRDI Cafe นะคะ ไม่ต้องงงกันนะคะว่าวันนี้ทำไมเจอกับน้องอายนะคะ วันนี้น้องอายจะมาฝึกทำเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มขายดีที่สุดประจำร้าน HRDI Cafe นะคะ แล้ววันนี้น้องอายจะทำเครื่องดื่มอะไร แล้วใครจะสอนน้องอาย แล้ววันนี้จะอร่อยจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ แล้ววันนี้คนที่จะมาสอนน้องอายทำเครื่องดื่มนะคะ น้องน้ำหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานจาก HRDI Cafe นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ไอจะมาทำอะไรดีคะ
จะมาให้น้ำหวานสอนทำเครื่องดื่มที่ขายดีที่สุดในร้านค่ะ
อ๋อโอเคงั้นได้เลยเดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ
ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะน้ำหวานก็จะมาสอนอายทำเครื่องดื่มที่ขายดีที่สุดประจำร้านของเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือเมนูโกโก้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูวัตถุดิบที่เราจะทำวันนี้นะคะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นผงโกโก้นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนมข้นจืด แล้วก็จะมีเป็นนมข้นหวาน แล้วก็มีนมสด แล้วก็มีน้ำร้อนสำหรับไว้ละลายโกโก้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาโกโก้ที่เราเตรียมไว้ใส่ไปในน้ำร้อนค่ะ คนให้โกโก้มันละลายนะคะ โกโก้ของเราก็จะมีความเข้มข้นมากเลย
อย่างนี้ได้ไหมคะ
โอเคค่ะ พอได้ใช้ได้เลยเนาะ พอขอบๆนิดนึง โอเคค่ะ พอรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ค่อยหนืดละ
ค่ะ
เราก็เอานมข้นหวานใส่ไป นมข้นหวานเราเตรียมไว้อยู่ที่ 30 ml นะคะ เทลงไปเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ใส่นมข้นจืดค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ 45 ml นะคะ เพื่อความมันเนาะ หวานมัน แล้วก็คนไปอีกนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่นมสดให้มันถึงตรง 6 ออนซ์ค่ะ ตัวนี้นะคะ
โอเคค่ะ
เรียบร้อยค่ะ โกโก้เราง่ายมากนะคะ
ง่ายมากค่ะ
โอเค โอเคค่ะ วันนี้ก็เราก็จะมาสอนอายแต่งหน้าเครื่องดื่มด้วยนะคะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกก็ตักฟองนมนะคะ ที่เรา เตรียมไว้ ตักใส่หน้าโกโก้เลย ใช่ แล้วก็เกลี่ยๆให้มันทั่วๆกัน หลังจากนั้นก็ ใส่ไซรัปช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้เนาะ วาดเป็นวงกลมเล็กๆ รอบแก้วนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็ใช้ไม้ที่เราเตรียมไว้ ลาก รอบแก้วเลยก็จะได้เป็นรูปหัวใจ ไม่เป็นไรค่ะมือใหม่ ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ
มือใหม่หัดทำนะคะ
โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ
ค่ะ
ไปกันเลย
อืมเข้มข้นมากค่ะ
มันอร่อยเข้มข้นกลมกล่อมมากเลยนะคะทุกคน
อืมเมนูนี้อร่อยมากนะคะเมนูโกโก้เย็นนะคะทำง่ายมากค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ
ค่ะ ดีใจที่อายชอบนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอยากมาลองชิมความอร่อยนะคะ เรียนเชิญที่ร้านกาแฟ HRDI Cafe นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่สวนต้อนรับนะคะ ตรงอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ ร้านเปิดบริการทุกวันนะคะ แล้วก็พิเศษสำหรับร้านกาแฟนี้ก็คือเรามีกาแฟถึง 7 ยอดดอยนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ลองชิมกันนะคะ มีทั้งคั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้ำหวานนะคะที่มาสอนทำเมนูโกโก้เย็นนะคะ
ค่ะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องราชพฤกษ์ขีดเซอร์วิสด้วยนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยว ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อร่อยมากเลย